วะ
เอ่อ
เราเรียน
สวัสดี
นะวิดีโอ
นะ
เรียน
แหละ
วันนี้เราจะมา
ใช่เนื้อหามันมีแบบเป็นตะลุยโจทย์
ทดลองระเบิด
ไม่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 
พื้นฐาน
ไม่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 
นิวเคลียร์กัน ครับ
เนี่ยหัวข้อเขาเลย
ดูเรากำลังจะ
เออต้อง
วางระเบิดนิวเคลียร์ตรงนี้
เนี่ยเรียนคณิตศาสตร์มห้าก็บอกว่าสำหรับเด็กที่ขึ้นมห้า
อ่านี่นะระเบิดนิวเคลียร์ของเรา อันนี้ก็จะเป็น
อืม
ควรลงคณิตศาสตร์มห้าเทอมหนึ่ง
เป็น เป็นอะไรเดีย
อืม
ฉันไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร
อืม
ฉันอยากให้นายยืนอยู่ตรงระเบิดอ่ะ ฉันอยากทดลองมัน
แป๊บนึงนะ ขอวิ่งเข้าระเบิดเล่นก่อน
เพื่อสำหรับ ซึ่งประกอบด้วยอ่ะก็บอกว่าน้องที่กำลังจะเรียนขึ้นมห้าควรลงคณิตศาสตร์มห้าเทอมหนึ่ง
นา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 
อืม
ซึ่งประกอบด้วยเลขยากบวกเลขง่าย
อืม
สำหรับน้องที่ต้องการเรียนล่วงหน้าเรียนเอนทรานซ์
อืม
สามารถลงสถิติ
แป๊บนึงนะ ของมันเยอะ
ฉบับสมบูรณ์แคลคูลัส
มอดอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
หรือลำดับอนุกรมฉบับสมบูรณ์ได้ สำหรับตะลุยโจทย์มห้าเทอมหนึ่งเหมาะสำหรับน้องที่ต้องการประสบการณ์กับโจทย์เพิ่มเติม
แต่ของมันเยอะจริง ของเยอะจนจนจะรำคาญอ่ะ ฉันไม่แน่ใจว่าอันนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่
ก็จะมีคณิตศาสตร์ตะลุยโจทย์มห้าเทอมหนึ่งสถิติฉบับสมบูรณ์แคลคูลัสลำดับอนุกรม
ใครทัก เฟซบุ๊กเยอะแยะวะ สักครู่นะอ่ะไม่ต้องใช้ก็ได้ มานะ เราจะเริ่มแล้ว อืม
เฮ้ยนายนี่อะไรอ่ะ
นั่นคือขนมเค้กอ่ะ
โอ้
อ่ะลองเลยเราจะเริ่มนะกระพริบแล้วนะ
คณิตศาสตร์มห้าเทอมหนึ่ง
อันนี้อยู่ไกลๆเพราะมันแรงมาก
ฟังก์ชันเอ็กซ์โพเนนเชียลฟังก์ชันลอการิทึมฟังก์ชันไอ้นี่นี่นี่
อะไรเหรอเค้กเหรอ What that ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แล้วรังสีมันไกลมากนะ ลองดู
เกม Minecraft เลย Minecraft
คือ มันเป็นดีวีดี
โอ้
แหว
อ่ะ
โอ้
ใช่
โอ้
ฉันติดพิษอ่ะ
ดีวีดีมันเขียนไว้
โอ้โห
อืม
โห
เป็นไงล่ะ
เรียนอะไรอ่ะ
โห
สนามบอล
สุดยอดเลยอ้าวเพื่อนเรายังไม่ตายครับเพื่อนเรายังไม่ตาย
รู้รู้ รู้รู้รู้จออยู่
นั่งนั่งเรียน
ตายแล้วเกิด
เอาเกิด
ของ
ที่เนี่ย
ใหม่
ตัวเอง
แหละ
อ๋อเกิดที่นี่ด้วย
อย่างเงี้ยเหรอตัวต่อตัวอย่าง
อืม
นี่
เงี้ยนั่ง
นี่นะครับก็เป็นผลของ
ไงโดนัทไปแล้ว
เราคอมดีนี่มาก
ระเบิดนิวเคลียร์ที่เรา
เอาคอมแล้วก็นั่งเรียนอย่างเงี้ยนะแต่ละคนก็นั่งเรียนของ
เออกลายเป็นโดนัทเลย
แล้วก็นี่
ตัวเอง
พี่เอ็
เป็นผลของระเบิด
อย่างเงี้ยเหรอ
มอยู่ไหน
นิวเคลียร์ที่เราวางเมื่อกี้นะครับ
เราดูใหม่ได้ไง เราไม่ให้เราเราดูใหม่ได้
อ๋อจัดการ
มันรุนแรงกว่าระเบิด ที เอ็น ที เยอะเลย
เราเสียเวลาชั่วโมงมัน
อืม
จะดีเปล่าวะ
เราลองดูทีเอ็นทีกับระเบิดนิวเคลียร์
นี่เป็นคอร์สของพญาไท
ภาษาหนึ่ง
เอ่อนี่นะครับ ทีเอ็น
ดี
ที
เวลาบ่ายอ๋อนี่มันเดือนพฤศจิกา
ครับ
อ๋อเมษาไปแล้วนี่
ครับ อ่าดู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 
พฤษภา
เมษาพฤษภาไปแล้วมันปิดเทอม
ตุ้ม ดูแค่นี้นะครับ แล้วลองมาเทียบกับระเบิดนิวเคลียร์ของเรา
ลงคณิตศาสตร์เอ็นทรานซ์อีกนะแล้วก็สอบตรงอีกนะเนี่ย
ใช่
เนี่ยเราคือเรา
ต่างกันมากอ้าว
เราไม่รู้เราจะให้ลูกลงเป็น
แล้วคนทดลองเราหายไปไหนแล้ว
อยู่ไหนอ่ะพี่เอ็
แนวไหนดีวะ
อยู่
ม
ลงไปก่อนแล้วพอแล้วก็ติวทีนึงนี่ก็ลงพื้น
ข้างหลังอยู่นี่ อยู่นี่
ไหนวะ
ฐานไปก่อน
นี่ไง
เราจะสอบว่าติวที